ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถ3ล้อไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสในปีนี้ นั่นก็คือ Kinetic Safar Six 2025 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางในเมืองโดยเฉพาะ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยประหยัดพลังงานและเน้นการใช้งานจริงไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับรถรับจ้าง เจ้าของฟอร์ลีดรถหรือเป็นสายรัก EV นี่คือรีวิวที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ Kinetic Safar Six มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยมากกว่ารถ3ล้อแบบดั้งเดิม ช่วงหน้าของรถถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่เพิ่มความหรูหราและให้ทัศนวิสัยที่ดีตอนกลางคืน ตัวถังทำจากพลาสติก ABS แข็งแรงแต่น้ำหนักเบาเพิ่มความทนทานในการใช้งานประจำวัน ซุ้มล้อดูชัดเจนมากขึ้น และในบางรุ่นจะมีสีด้านแบบ matte ที่ดูเท่มีสไตล์ เหมาะกับการวิ่งในเมืองสุดๆ ในเรื่องของสมรรถนะก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ รุ่นนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ BLDC กำลัง 1.5 กิโลวัตต์ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 48V ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอาจจะไม่เร็วมาก แต่ก็เหมาะกับการขับในเมืองหรือระยะสั้นๆ อย่างมากมอเตอร์ให้แรงบิดดีพอสมควรโดยเฉพาะเวลาขึ้นเนินหรือบรรทุกผู้โดยสารระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยชาร์จแบตเวลาหยุดรถทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นจุดเด่นคือระยะทางวิ่งที่ทำได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและสภาพถนน การชาร์จก็สะดวกใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้น ช่วงล่างของรถได้รับการพัฒนาใหม่โดยมีโช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังคู่ทำให้ขับขี่ได้นุ่มนวลมากขึ้นไม่ว่าจะถนนเรียบหรือขรุขระรถก็ยังให้ความมั่นคงดีแม้จะบรรทุกหนักก็ยังควบคุมได้ง่าย มาดูกันที่ภายในรถกันบ้างครับภายในของ Safar Six แม้จะไม่หรูหราเหมือนรถยนต์แต่ว่าออกแบบมาได้ดีเกินคาดเบาะคนขับรองรับสรีระและมีที่พิงหลังแบบใหม่หน้าปัดดิจิทัลอ่านง่ายแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับแบตเตอรี่ระยะทางที่เหลือและระยะทางสะสมอีกทั้งยังมีช่อง USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์พัดลมระบายอากาศและลำโพงบลูทูธเสริมในรุ่นพิเศษยกระดับประสบการณ์ขับขี่ขึ้นมาอีกขั้น ส่วนห้องโดยสารด้านหลังกว้างพอสำหรับผู้โดยสาร 3 คนนั่งได้สบายพื้นที่วางขากว้างใช้ได้วัสดุภายในทนทานและทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์ตลอดทั้งวัน อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือหลังคาโซลาร์เซลล์เสริม ที่สามารถชาร์จไฟได้เล็กน้อยจากแสงแดด และใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กได้ด้วย ปิดท้ายด้วยราคาครับรุ่นเริ่มต้นของ Kinetic Safar 6 ปี 2025 เปิดราคาที่ประมาณ 165,000 บาท ยังไม่รวมส่วนลดหรือเงินสนับสนุนจากภาครัฐ หากเลือกเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หลังคาโซล่าและระบบความบันเทิงราคาจะอยู่ที่ประมาณ 210,000 บาท และถ้าคุณเป็นเจ้าของฟอร์ลีดรถยังมีโปรแกรมผ่อนหรือส่วนลดพิเศษให้ด้วย สรุปเลยนะครับว่า Kinetic Safar 6 2025 คือรถ 3 ล้อไฟฟ้าที่คุ้มค่าสำหรับใครที่มองหาทางเลือกประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเหมาะกับชีวิตในเมืองด้วยดีไซน์ล้ำสมรรถนะดีและราคาที่จับต้องได้นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า